เพลงสองเพลงนี้บอกเลยว่าติดหูง่ายมาก
ติดหูง่าย
เมื่อกี้ของฟิกกี้เลยอยากว่าอุใส่น้อง
พูดใส่น้อง
พูดใส่น้องพูดใส่น้อง
อยากสิว่าใส่น้องว่าไอ้บักเจ้า
ทำไมไม่มาว่าวใส่พี่บ้างมาว่าวใส่พี่บ้างก็ได้พี่ก็อยากฟังน้องจะพูดอะไรกับพี่
ได้
มาแล้วพอแล้วไม่พูดอะไรก็ได้
ก็มันเป็นรถบรรทุกยายหัวน้องเธอกล้าหนังไม้เธอมาสอนท้าย
ไก่เล่าที่เพลงเขาพูดถึงอะไรเป็น
เพลงที่เขาเล่าถึงว่าผู้หญิงคนนึงอยากจะนั่งรถเข้าแต่ว่าเขาเป็นคนล้ำด้วยเขาเป็นรถธรรมดาแล้วก็ค้นยาก็เอาข้างล่าง
ออกสุพรรณแล้วป๋า ออกสุพรรณแล้ว
อยากจะนั่งรถยาเขายาตำยาตำ
ออก
เป็นระยองอีก
ไอ้บ้านี่มันออกระยอง
ไม่เอา
สวัสดี สบายกันดี ทุกคน หรือเปล่า
ไปก่อน
มึงโดนแน่
โดนแน่ป๋าเตรียมแยมทั้งสี่ตู้เลยเกลียดมัน
เป็นนักร้องในวงของคุณคิงก่อนบ่ายครับผม
เดี๋ยวก่อนเข่งถามจริงมีใครชมเขาว่าเขาเสียงเหมือนไหม
มีใครบอกว่าเขาเหมือน
ก็ตอนอยู่ในวงเขาก็จะร้องเพลงของพัทลุงอยู่ตลอดครับ
ไม่มีไม่เคยร้องสักรอบเลยไม่มีไม่เคยร้องสักรอบเลย ไม่เคยร้องไม่เคยร้อง
ขอแม่หน่อยดิ นี่
หล่อนะหล่อนะหล่อนะไก่
สงกรานต์
จ้า
สนใจลอยกระทง
โอ้เทศกาลทั้งคู่
สงกรานต์ลอยกระทง
อยากสาดน้ำป้า
มึงไปนี่สาดตีนนี่ก่อนไหม นี่ผมใส่แว่นเห็นไหมนี่
ใช่ใช่จำได้แล้วครับจำได้
รู้จักพี่สายเชียร์ไหมพี่สายเชียร์เขาโฆษณา
อันนี้เคยเห็นอยู่ครับ
จนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้านี่เขาอยู่ข้างๆกว่านี่
ใช่
เอามาลองจับพี่เขาไหมเห็นไหมเห็นหัวเห็นไหมเห็นหัวเห็นไหมเห็นหัว ผมชอบจังหวะ
ช็อตให้เลยพี่
คุณชอบช็อตคุณชอบจังหวะช็อตโอเคเอาบักแตงโมเชิญครับ
ผมเป็นคนความจำดีครับแค่10 นาที
ถ้ากอดยังไม่ร้องหอมรู้สึกว่าคิงห่างชั้นกับบอส
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
คิงห่างฉันจากหอมมากไม่เลิก
เขาต้องฝึกอีกเยอะเลยอะเขาต้องฝึกอีกเยอะเลยอะค่ะ
ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36 ศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ 2 ทุ่ม 45 นาที